เตรียม แวะเติมน้ำมันกันนะครับพี่
เราไม่เติมเนาะ มีอยู่เนาะ
เราไม่เติม
ฟูแล้วฟู
เราฟู เดี๋ยวเข้าไป
เอาละ
เซเว่นไหมจ้ะ
ไปเว่นเนาะ
ไปจอดตรงนู้นเลยเราจะได้
หน้าเซเว่นเลยนะ
นี่ครับนี้เราก็มาถึงแล้วทีครับก็คือนี้ที่เขาโทรหาจ่าเอ็มด่วนนะครับในเวลา ตี 1:30นะครับเนื่องด้วยมีนะครับวัยรุ่น
ตี 1:51
ตี 1:51มีวัยรุ่นนี่สิครับมากินเหล้าข้างห้องนะสิครับเต็มมาหมดเลยสิครับ นะประมาณ20 กว่าคนนะพี่ผมจะเลยโทรเรียก กองทัพมาเสริมทัพหน่อยนะครับสิครับกลัวเด็กกระทืบไปอายเขาสิครับ เด็ก15 16วันนี้น้อง มันคุยกันเสียงดังครับก็เลยย้ายห้อง
อื ม
ก็เลยย้ายห้องเมื่อคืน
โอ้ผมก็ว่าพี่ทีโทรไม่เคยโทรมากลางดึกเลย
อ้าวป้า อ้าว
นี่ทีไม่เคยโทรมากลางดึกสักที
ใช่ครับเมื่อคืนนี้พอดี
ต้องมีเหตุด่วนแน่
เมื่อคืนนี้นะครับสิครับเราไม่ไหว เราง่วงนอนครับเมื่อคืนนี้แต่เด็กเขาไปนั่งปาร์ตี้วันเกิดกัน
ๆอืม
ไอ้ทีป้าอะไรวะ เนี่ย ป้า
หิวข้าวหิวข้าว หิวข้าว
นี่สิครับเราก็อยู่บริการบริเวณอยู่ตอนนี้เราอยู่ปั๊ม
ตีไหน
นอนตี 3นะครับตี 3 ฝ่าครับตื่น
โอ้โห
6:30นี่สิ เพราะว่าน้องมันกิน <coughs> ปาร์ตี้วันเกิดกันเนี่ยเมื่อคืนนี้
วัยรุ่น
วัยรุ่นปาร์ตี้วันเกิดกันก็เลยแบบพักผ่อนน้อย เนี่ยก็เลยให้จ่าเอ็มครับเนี่ยเดี๋ยวลงคลิปเสร็จก็จะหาไปพักนะพี่เองง่วง
ครับครับเงียบเลยพี่เงียบเลย
อาจจะงีบไหมตีครับนะตอนนี้ลุงก็แวะเติมน้ำมัน เมื่อคืนนี้โทรหาจ่าตี 1 ฝ่าโอ้โหไม่ไหวจริง
ตีหนึ่งกว่านะโผมนอนไปแล้วพี่
ๆ
ตื่นเช้ามาผมเลยโทรกลับไงอ้าวพี่ทีมีอะไรวะ
นอนยัง อ๋อ เดี๋ยวโทรหาจ่าเอ็มด่วนเลยทีครับมันบรรยากาศตอนช่วงเมื่อคืนตี 2นะตี 1ตี 2นะ
ตีหนึ่งเกือบตีสองตีหนึ่ง
เพราะมันไม่ไหวสิครับน้องมันเสียงดัง
ตี 1:51
น้องมันเสียงดังมากเลย
แต่มีจุดประทัดด้วยนะเมื่อคืน
มีครับมี
ในจำปาดงอ่ะโอ้โหบึ้มบั้มบึ้มบั้ม
ใช่ครับ ก็คือเราก็เลยแบบว่าไม่ไหวอะนะ จะเอาอะไรป่ะพี่ไปลงมาซื้อน้ำ จะอะไรป่ะ
ไปด้วยกันไหม
ไป เมื่อดับเครื่องเอาอย่างเงี้ย
ครับตี 3:30
ใช่ครับล่อไป
โอ้โห 4 5 6
ตี 3:30 ไอ้ตีครับ
ตอน 3 ชั่วโมง
เมื่อคืนนี้ครับโอ้โหมันดังนะ
ผมคาด
ว่าจะได้นอนตี 3:30ตีเพราะว่าต้องโทรหาจ่าเอ็มด่วนเลยเพราะว่า ไม่ไหวไอ้ตีครับเพราะว่าเด็กมัน มาส่งเสียงดังนะครับนะ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย ผมเจอชายปริศนาสองชายการสองคนสิครับ
ชายชะกันชายชะกัน ชายชะกัน
ล็อกล็อกล็อกก็ด้วยด้วย
อะ
ล็อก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  เดี๋ยวเจอกันตรงนี้
ชายชะกันมาบุก
FC ครับผมเจอชายฉกรรจ์สองคนบุกรถสิครับ นะครับ
มาจอดอะไรตรงนี้ครับ
อ๋อผมมาเป็นสายสืบครับ
โอ
สภาพนี้ไม่น่าไหวนะครับผมเกิดอะไรขึ้น
้ สภาพไม่น่าไหว เกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน
เมื่อคืนนอนตี 3:30
โอ้เป็นอะไร
กำลังพูดเลยนี่กำลังพูดเลยนี่
กำลังพูดถึงเรื่องนี้อยู่เมื่อคืนนอนตี 3:30เพราะว่าเด็กๆอ่ะ
โอ้
วัยรุ่นกระทืบ
วัยรุ่น
อืม
นั่งกิน
วัยรุ่นจะมาลุมกระทืบใช่ไหม
มันไปสร้างอริไว้เยอะ
วัย
เออ
ไม่ใช่วัยรุ่นมากินเหล้า
อ๋อ
เต็มเลย20 กว่าคนเลย
เดี๋ยวต้องสร้าง
เราอยู่ห้องกลางวัยรุ่นอยู่ซ้ายอยู่ฝาโอ้โหชีวิต
อ๋ออ๋ออ๋อมันมาเปิดห้องกินเหล้า
ไปห้องกินเหล้ากันมันเกิด
โอ
ก็เลยขอย้ายห้องก็เลยโทรหาจ่าเอ็มด่วนเมื่อคืนตี
้
1กลัวเด็กกระทืบเมื่อคืนนี้
อ๋อย้ายห้องไปไหนมานอนอยู่ที่นาป่ะ
ไม่ใช่ย้ายไปห้องทรงไทย
อืม
ข้างหน้าข้างหน้า
ห่างออกไปหน่อยนึง ข้างหน้า ขอบตาเลยดำปีมันเนี่ย
เออ โอ
ชัด้เจนมากเลย
วันนี้มีคนขับรถให้
นี่สบายด้วยมีจ้าขับรถให้
อ๋อ
นี่สบายหน่อยได้จ้า
ใช้งานทหารนะนี่
ใช้งานทหารนะ
โอ้งานมา157ป่ะเนี่ย
เส้นใหญ่นะเนี่ย
วันหยุดวันหยุดวันหยุด
ฮะ
วันหยุด
วันหยุดวันหยุด
อ๋อวันหยุดราชการ
วันนี้วันหยุด
มันอยู่ราชการ
เนี่ยหยุดราชการเนี่ยนะ
ราชการ นอกราชการก็อย่างนี้แหละ
ฮะ มาใครเนี่ย
ก็นี่แหละ
ก็นี่แหละ
เรามานี่เหรอ
ลูกสาวลูกสาว
กับลูกสาว
ไอ้เป็นไงบ้างอุดร
อะไร
เป็นไงบ้างอุดรเป็นไงบ้าง
อุดรเหรอ
เออ
อ๋อก็อยู่ในกระบวนการอยู่
โอเ
อ๋อ
ก่อนสิ้นเดือนนี่แหละ
ค
อืม
อ๋อก่อนที่จะเหรอ
เร่ง เร่งอยู่ ตามเรื่อยๆ
อ๋อ
โดนบาดเจ็บ
ทีนี้ก็จะว้าวุ่นเลย
ว้าว ก่อนสิ้นเดือนก่อนสิ้นเดือนเร่งเร่งให้ก่อนสิ้นเดือน
ก่อนที่เดือนนะ ทีนี้ก็จะว้าวุ่นนะจ๊ะ
อืม หาบุญละ
จ้าคุยกับใครอ่ะ
แชร์อยู่แชร์อยู่
ไม่อย่างก็ให้พี่ชายตามให้
แชร์คลิป
พี่ชายตามให้พี่ชายตามเรื่องให้อยู่
อ่ะ
พี่ชายที่เป็น
อ๋อพี่ชัยตามเรื่องให้อยู่
ไม่ใช่ตามเรื่องด้วยอยู่
เขาอยู่เป็นตำรวจอยู่
จัดไปถึงที่สุดอย่ายอม
แล้วก็รุ่นน้องที่เป็นนั่นน่ะมันก็ตามเรื่องให้ตลอด
เนาะ เนาะนี่
โอ้ยตุ๊กตาหนารถเพื่อนแม่ โอ้ยประเทศครับ
เงาเงาเงาขี่รถคนเดียวเงาเงาก็ขี่เล่นใช่ไหม
บายนมบายนม
มองเล่นเล่นตาโตใช่ปะจะได้ไม่หลับในก็ได้ป่ะเนี่ย
อ๋อ
จะได้ไม่หลับในก็ได้ป่ะ
โอ้รายการ
เวลาตกหลุมนี่ตาโตเลย
ตาโตเลยทีนี้ง่วงๆอยู่เจอปุ๊บ
อืม
จ้าชอบจ้าชอบเล่นมา
โอ้
เล่นมาตลอดทางเลยจ้าชอบเลยมันเนี่ย
เงาเงา
400 ซีซี400ซี
จะหลับก็ขี่เล่นใช่ไหม
จะหลับมาเคลียร์เล่นจ้า
โอ
โอ้จ้าชอบ้ลุกออกมายัง
เฮ้ยมาแล้ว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 ไป
ไป ตีลุกมาแล้วสิครับ ก็เราก็ไม่ไหวสิครับง่วงนะครับเดี๋ยวผมจะงีบนะครับ งีบมาหน่อยหนึ่งนะเพราะให้จ้าขับนะสิเพราะว่าไม่ไหวง่วง
ครับผม
ตอนนี้ลุกออกมาแล้วสิครับ ไปแล้วครับหัวหน้านะครับเดินทางไปได้ เบรกเดี๋ยวอย่าไปกดปล่อยมันเลยจ้า ไม่ต้องไปกดมันหรอกปล่อยมันเลย
อืม
ปล่อยมันเลยมันล็อกมันเอง ไปดีครับ หลัดจวดนี่ นี่จ้าใส่จุดนี่
นี่จี๊ดจี๊ดจี๊ด
นี่นะจ้า
โอ้รถแรงรถแรง
จ้า แรงวะ
แรงแรง
จ้าบอกแรงนะสิครับไม่แรงรถซื้อแกง รถซื้อแกงมันจะแรงได้ไง
แกงแรงได้ไง
ได้เนี่ยดีครับดีครับดูตุ๊กตาครับดีครับ จ้าเอ็มก็ชอบนะตุ๊กตา นี่ไงสิ เดินทางไปครับพี่ครับไปเอาบุญด้วยกันนะครับ
ครับผม
ไปเอาบุญนำกันกับน้องโอมนะครับวันนี้ซึ่งเป็นวันเกิดน้องโอมนะครับ เราจะไปทำบุญเอาบุญด้วยกันนะครับ FC ท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นะครับ ประมาณนี้ครับ
ครบแล้ว
ผมนะครับ
เอา7 นาทีแล้วผม
มันจะลงไม่ได้เหรอเนี่ย
กี่ประมาณกี่โลพี่ไปเนี่ย
ฮะ
กี่กิโลครับ
โอ้เกือบประมาณ70 โลกันนะ
โอ้ลุงจวดมากเลย เมื่อกี้ลุงยังไม่จวดนะครับวันนี้ลุงจวดแล้ว หลังจากแวะเติมน้ำมัน
เฮ้ยไม่เหรอเนี่ย
โอ้ดูท้องฟ้านะครับสวยมากเลยวันนี้ ใครซื้อให้เนี่ยตุ๊กตาเนี่ย
ไงนะ
ตุ๊กตาหน้ารถใครซื้อให้
ไม่บอก
นี่
ความลับโมเดล เจ้าเรามีสัญญาณลงไหมเนี่ย
วัดดวงเลยพี่ <laughs> อยู่ปั๊มเยอะอยู่แล้วเมื่อกี้แต่เราคลิปยังไม่จบไง โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดบ้านเดือนะครับหรือว่า ลุงจะแวะตรงไหนก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีนะครับผม ก็สุดช็อกนะครับสุดช็อกกับเหตุการณ์เมื่อคืนนะครับสวัสดีครับ